Summer Grand Sale ช็อปดีชีเสิร์ฟ
30 พฤษภาถึง 13 กรกฎาคม 68 เสิร์ฟรางวัลกว่า 12 ล้านบาท กินช็อปทุก 1,000 บาท ลุ้นคะแนน The 1 รวม 4 ล้านคะแนน ปักหมุด Flash Deal ดีลดีลดแรงทุกวันพิเศษ Top Spender เสิร์ฟรางวัลสุด grand สำหรับนักช็อปทุกสาย เสิร์ฟเครดิตเงินคืนจากบัตรเครดิตชั้นนำมากมาย หรือผ่อน 0%กว่า 10 เดือน The One Exclusive แจก point สูงสุด 10,000 point สมาชิก The One แลก point รับส่วนลดสูงสุด 20%รับเพิ่ม 1,000 point เมื่อช็อปครบ 10,000 บาท แลก The One 1,000 คะแนน รับส่วนลด 150 บาท เฉพาะร้านค้าในเครือเซ็นทรัลและเซ็นทรัลรีเทลที่ร่วมรายการ รับคูปองส่วนลด Tops Personal Shopper 100 บาท เมื่อกินครบ 500 บาท รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จฟรี 1 ชั่วโมง เมื่อกินช็อปครบ 500 บาท ช็อปดีชีเสิร์ฟที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ